สวัสดีครับ ดูดีการเกษตร วันนี้เรากำลังแพ็ค กล่องนะครับ เพื่อจะไปส่งที่ พม่านะครับ นะ ตัวนี้ลูกค้าเอา9แรงนะครับ อุปกรณ์ของเขาก็จะมี1ล้อแท็กนะครับ ชุดพรวนดิน2ชุดพรวนดิน3ชุดสาดดิน4สาดดินแข็ง5โรตารี่จอบถากหญ้านะครับ แต่ว่าถ้าหญ้ายาวก็ใช้โรตารี่ตัวนี้นะครับ ถากลง แต่ว่าถ้าหญ้าสั้น ก็เอาธรรมดานะครับโรตารี่ธรรมดาคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปหลายประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทั้งอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็จะมีเขมรหรือกัมพูชา แล้วก็ประเทศลาวนะครับ ส่งไปทางจำไม่ผิดทางอุบลนะครับ ของเราก็จะมีเครื่องยนต์นะครับ7แรง9แรงนะครับเบนซินนะครับ นี้7แรง9แรงคือตัวนี้นะครับ ส่วนดีเซลก็จะอยู่ข้างหลังด้านนู้นนะฮะข้างในนู้นนะฮะ ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมเลยนะครับ ที่เบอร์โทร 085 04 ตัว 641 นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ kslgr.com Facebook ร้านดูดีการเกษตรนะครับ ตัวนี้เราก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ ตามที่ลูกค้าออเดอร์มาทั้งส่งบ้านส่งไร่ หรือว่าส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะฮะก็คือตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้เจอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ